นายธนกรวังบุญคงชนะโฆษกรัฐบาลเผยนายกรัฐมนตรีห่วงโอมิครอนระบาดช่วงตรุษจีนแนะประชาชนเลี่ยงเดินทางโดยไม่จำเป็นลดแออัดปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า ด้านกระทรวงสาธารณสุขยังคงระดับเตือนภัยโควิดอยู่ที่ระดับ สี่ นายธานีแสงรัตน์อธิบดีกรมสารนิเทศและโฆษกกระทรวงการต่างประเทศปฏิเสธกรณีมีการเสนอข่าวที่ระบุว่าเกาหลีใต้จะเปิดให้นักท่องเที่ยวต่างชาติรวมถึงไทยเข้ามาทำงานในเกาหลีใต้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พลเอกคงชีพตันตระวานิชโฆษกกระทรวงกลาโหมเผยนายกรัฐมนตรีพอใจผลการสกัดกั้นการลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมายสั่งขยายผลทุบแหล่งฟอกแรงงานเถื่อนและเร่งสนับสนุนนำเข้าแรงงานตามระบบ นายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัยอธิบดีกรมอนามัยแนะพ่อแม่ควรดูแลและสังเกตอาการเด็กเล็กที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่แยกกักตัวที่บ้านอย่างใกล้ชิดหากวัดระดับออกซิเจนปลายนิ้วน้อยกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และมีไข้ตั้งแต่ สามสิบเก้า องศาขึ้นไปมีอาการหอบเหนื่อยผิดปกติให้รีบนำส่งโรงพยาบาลทันที เลขาธิการองค์การสหประชาชาติกล่าวประณามปฏิบัติการโจมตีทางอากาศของกลุ่มพันธมิตรซาอุดิอาระเบียต่อเรือนจำในจังหวัดซาดาของเยเมนซึ่งอยู่ในการควบคุมของกบฏฮูตีทำให้มีผู้เสียชีวิตไปไม่ต่ำกว่า หกสิบ คน